เราเกิดยังเราคไทยได้หลายคนทั้งหมดหนึ่เดี๋ยวมัดมันกะเด้มาเดี๋ยวเดี๋ยวที่เเดี๋ยวกวดมือหนามะเนี่ยมา อานชอาเดชอาพันอาเปรตันอามาตุลโรันวิามาปุยตายายวา่มารองบะผมได้น่องน้ำมาแล้วเชรบ มีดอกไม้ในทุกยนมีดอกไม้ในทุกยนขอมาลาโทษขอมาลาโทษวดยกายกรรมสาม้วยกายกรรมสามไวตีกรรมสี่ีกรรมสีมโนกรรมสามมโนกรรมสามบาปกรรมเราไดบาปกรรมเราใดพี่กับผมได้ศุภมาใช่ปุะมาขาดพังขาดพังล่วงเกิน พ่อแม่พ่อแม่ตั้งแต่อดีตตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันวันนี้จนถึงปัจจุบันวันนี้ต่อหน้าก็ดีต่อหน้าก็ดีรับหลังก็ดีรับหลังก็ดีเกตนาก็ดีเจตนาก็ดีขอ้คุณพ่อขอ้คุณพ่อคุณแม่คุณแม่ ปู ai, hay, ่ยาตายายญ่ยาตายายพร้อมยาทั้งหลายพร้อมด้วยยาทั้งหลายจงได้ปรดเมตตาจงได้ปรดเมตตาอโหสิกรรมอโหสีกรรมให้แก่กับผมด้วยเถิดให้แก่กับผมด้วยเถิดยาผมมีบาบมีกรรมมีเวรม่อไปภายหน้าภาหน้าคอยห่วงมีแต่ความสุ่ความเจริญ ah uh -huh.